ครับขอบคุณครับพี่เปียกครับ สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านที่เข้ามาชมในเพจของแมงเม่าสำราญพบกับพี่เปียกแมงเม่าสำราญและผมพี่ป๊อกแมงเม่าสำราญทุกวันอังคารนะครับ เวลา 19 นาฬิกานะครับ นี่ก็เป็นสัปดาห์ที่ 8 แล้วนะครับ ที่มาพบกัน วันนี้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของระยะ wave 5 นะครับ เราดู wave 1 wave 2 wave 3 wave 5 กันมา ดู wave 3กันมาแล้ว ดูว่า wave 5มันอยู่กันตรงไหนนะครับ เราพูดถึง RSI ที่เป็น Product นะครับ ชื่อว่า RSI Sea Sky and Golden Mountain นะ by แมงเม่าสำราญRSI ชุดนี้ไม่ได้มีแค่เฉพาะ Overbought กับ Oversold นะครับ เราสร้างชุดโซนที่เป็นโซนแข็งแรง โซน sideway โซนอ่อนแอ เอาไว้ให้เกิดสัญญาณในการเข้าซื้อและก็สัญญาณขายที่ค่อนข้างแม่นยำนะครับ ลองใช้กันดูนะครับ template นี้ เวลาเราคุยเรื่อง wave เนี่ย เราต้องใช้ทฤษฎีที่เป็นแม่บทที่ชื่อว่าทฤษฎีดาว ทฤษฎีดาวมีเรื่องของ1ฐาน2หยักในลักษณะของขาขึ้นนะครับ แล้วก็พักตัวนะครับ ชุดพักตัวแล้วมันจะมีชุดอีกระยะหนึ่งเรียกว่าเป็นระยะของการต่อคลื่นขึ้นไป ถ้ามีการต่อคลื่นเป็นชุดที่2ขึ้นไป มันก็จะเป็นแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เราย้อนทำความเข้าใจให้ซ้ำอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เรามีระยะของการพักตัวที่อยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย200นะครับ ชุดนี้เราตั้งชื่อมันว่าชุดหนอน เป็นเว็บ3เหมือนกันนะฮะ มี1ฐาน2หยักพักตัวเหมือนกัน แต่ว่าอยู่ภายใต้เส้นค่าเฉลี่ย200นะ ชุดนี้จะเป็นชุดอ่อนแอนิดนึง เพราะว่ามาจากขาลงนะครับ จะสร้างชุดที่แข็งแรงขึ้นไปอีกชุดหนึ่งอีกชั้นหนึ่งไปเป็นเว็บ3อีกชั้นหนึ่งเป็นระยะดักแด้นะครับ โซนนี้ก็เป็นโซนที่แข็งแรงนะ แล้วก็ได้กินคำใหญ่กันนะครับ มันมีอีกโซนหนึ่งวันนี้นะฮะที่เราจะคุยกันนะโซนนี้เป็นโซนที่ระยะที่3นะครับ เป็นระยะที่เราเรียกว่าออกบินนะครับ เพราะฉะนั้นการวางชุดครบ3ระยะตรงนี้มันจะเกิดเป็นชุดนี้เรียกว่าเป็นเวฟ1ชุดนี้เรียกว่าเป็น wave 3แล้วก็ชุดนี้ที่ว่าเป็น wave 5 wave 5มี2ลักษณะครับเป็น wave 5ที่ต่อเป็นกับ wave 3ไปเลยนะครับ กับอีกอันหนึ่งคือเป็น wave 5ที่มีการพักตัว แล้วก็ค่อยสร้าง wave 5นะครับ ก็ โครงสร้างจะเป็นการต่อคลื่น3คลื่น โดยส่วนใหญ่แล้วนี่ที่เราพบนะครับมันจะมีลักษณะ ของการโตขึ้นเนี่ย ที่ไกลสุด มักจะเป็น3ชุด3ชุดคลื่น เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้ RSI ที่ใช้ของ ทะเลภูเขาบอกเล่าโอกาสและความเสี่ยงเนี่ยเราจะนับ คลื่นกันง่ายมากเลยครับคลื่นแต่ละคลื่นมันจะมีชุดของการพักตัวโดยการใช้ RSI ที่มีการพักตัวในโซนอ่อนแอเนี่ยแหละครับเป็นตัวบอกว่า จบคลื่นแต่ละคลื่นเนี่ย ตรงบริเวณไหนแล้วเราก็นับคลื่นง่ายๆอย่างนี้แหละครับ ในชุดของการเติบโตแบบที่เรียกว่า เป็น wave 3เป็น wave 5นะต่อเนื่อง เป็นชุดที่เรียกว่าเป็น all time high ต่อจาก wave ของ wave 3นะครับ เราจะพบว่าในชุดของโครงสร้างที่มันมีการพักตัวเป็นชุดเนี่ยที่เราเรียกว่าเป็นชุด ABC เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาอธิบาย ความ สำคัญแล้วก็วิธีการสร้างชุดเรียกว่า ABC นี้นะครับ มันจะมีการสร้างชุด ABC อย่างนี้ขึ้นไปตลอดทางครับจนกระทั่งมันไม่สร้างนะครับตรงนั้นนะครับเราถึงจะเรียกกันว่าจบรอบนะครับ แล้วเราก็จะพบว่าการจบรอบเนี่ยมันจะมาจบที่ตรงบริเวณแถวเส้น RSI ที่เป็นทรงอ่อนแอเนี่ยวัดหัววัดท้ายเราจะรู้ว่านี่คือการจบรอบนะครับ RSI ที่จบรอบมันจะมีเป็นรอบระยะหนอนเป็นรอบของระยะดักแด้และรอบระยะของโบยบิน3รอบตรงนี้แล้วก็พักใหญ่นะครับเป็นชุดพักใหญ่อันนี้ก็คือว่าจบรอบเป็น wave ของการต่อเป็น wave standard ธรรมดานะครับ มันมี wave 3อีกประเภทหนึ่งเรียกว่าเป็น wave 3แบบยก5ครับ ยก5ที่ปีกองเป่าเชิดอย่างรุนแรงการพักตัวอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย200นะครับ ทรงอย่างนี้ มันเกิดบ่อยแล้วก็เกิดซ้ำ หลายๆครั้งในชุด wave ที่เป็น wave ขาขึ้นแล้วยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย200ได้ เกิดบ่อยนะครับแต่ว่า wave ชุดนี้มันให้ กำไรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็น wave ที่สั้นแล้วก็เร็วนะครับ มีโอกาสกินได้ก็กินนะครับชุดนี้กินง่ายกว่าไอการต่อยอดแบบ wave นี้เพราะว่าการต่อยอดแบบ wave ธรรมดาชุดนี้นะ RSI มันไม่ช่วยเสริมให้เรารู้สึกมีกำลังใจในการขึ้นราคาขึ้นจริงนะฮะแต่ RSI ไม่ขึ้นสู้ wave ชุดของยก5นี้ไม่ได้นะครับ wave ยก5ก็จะมีส่งอย่างนี้ฮะเป็น wave 1ชุด ของหนอนจบที่ตรงนี้ ของดักแด้จบที่ตรงนี้แล้วก็ยังมีชุดที่เป็น อยู่ช่วงหนึ่งนะฮะที่ RSI ก็ออกมาเป็นลักษณะที่เป็นแบบ sideway อยู่ในโซนที่โซนแข็งแรงนะครับแล้วพักและชุดนี้ เป็นชุดที่เรียกว่าปีกองเชิดนะครับอันนี้เรียกว่า wave สุดท้าย หลังจาก wave ชุดนี้ส่วนใหญ่ก็จะ จบรอบง่ายๆนะครับอย่างเงี้ยครับพอเวลาที่จบรอบต่อจาก wave ที่มันเป็น wave ปีกองเชิดแล้วเนี่ยครับมันจะมีการพักยาวอันนี้ก็ขอให้ระวังนิดนึงนะครับมาให้เส้นค่าเฉลี่ย200ได้เป็นตัวกำกับสำคัญนะครับ วันนี้น่าจะได้ประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของเว็บ5ไปนะครับ มาสัปดาห์นี้มาดูหุ้นเด่นที่ อยากจะให้เอาไปใช้ในการลงทุนในสัปดาห์นี้นะครับ ดูเซตกันสักนิดนึงนะครับเซต เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพบว่ามารวมตัวกันอยู่ ใต้ 1,470 กับ 1,430 แถวๆนี้นะครับนะ มีได้ต่ำสุดลึกสุดของการวัดลงมาเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณแถว 1,400 นะครับ ถัดมาอีก7วันก็ไม่ไปไหนครับยังรวมกลุ่มอยู่ในบริเวณนี้ก็ถือว่าบริเวณนี้เป็นโซนที่สะสมแข็งแรงกันอยู่เหมือนกันนะครับนะเราหวังว่าอยากจะให้ มี ราคานะครับหรือว่าตลาดนะฮะวิ่งขึ้นไปอยู่เหนือ 1,470 ตรงนี้ก็เราจะอาจจะเห็น V shape เราจะได้ขายของที่ซื้อมาจากทางด้านล่างแถวตรง 1,400 เนี่ยตรงนี้ขึ้นไปขายกันนะครับ อันนี้เราก็รอสัญญาณตัดนะสัญญาณในการตัดขึ้นนะครับ วันนี้ชุดนี้ ผมให้3ระดับเลยนะฮะวันนี้มี ตัวแรกที่อยากให้ มันขึ้นไปเป็นเว็บ 5นะครับเว็บ5แบบ ยก5ด้วยนะครับก็หวังว่าเขาก็ทำทรงออกมาค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วนะครับ ขึ้นไปแล้วก็มีการพักตัวชุดนี้ให้แนวรับอยู่ของ KTB นะครับให้แนวรับอยู่ที่ 19.20 บาทครับ ทรงนี้ถ้าไปได้สวยนะครับก็จะเป็นเว็บ5นะครับแบบยก5นะครับ ปลายทางก็ให้ไว้ที่ระยะใกล้ก็ประมาณแถวตรง20 บาทซื้อ19 20ขาย20 บาท 20ผลตอบแทนประมาณ 5% นะครับก็ถ้ามันเป็นเว็บ5จริงก็ไม่ยากนะครับนะ โอกาสที่จะไปได้ไกลสุดได้ไปถึงประมาณแถวตรง21 บาทนะครับ20 บาท 20ก็ประมาณ 10% เพราะฉะนั้น การเล่นเว็บนี้ก็จะค่อนข้างจะเร้าใจนิดนึงนะครับแต่ว่าผลตอบแทนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับสู้เวฟที่มันมาจาก เวฟของดักแด้ไม่ได้นะครับอันนี้เล่าให้ฟังนะครับ ซื้อที่ 19.20 บาท ผลตอบแทนทั้งปีของ KTB เขาอยู่ประมาณ60 ตังค์ต่อปีผลตอบแทนจะซื้อแถวๆนี้ถ้าไม่อยากแพ้ไม่อยากออกไม่อยาก stop loss ก็ 3% ก็ถือไปนะครับ อันนี้เป็นเว็บตัวที่หุ้นตัวที่1ที่แนะนำนะครับก็สัปดาห์นี้ตัวที่2ผมให้ BCH ครับบางกอกเชนนะครับเป็น ตัวที่มาจาก ด้านล่างนะครับมาจากทาง หนอนนะฮะที่พักตัวสั้นนะครับแล้วก็ขึ้นมายืนบนเส้นค่าเฉลี่ย200ได้เร็วนะฮะตัวนี้เราหวังว่าเขาจะเป็นดักแด้ที่ค่อนข้างจะโตไปถึงประมาณแถว 21หรือ 22 บาทแล้วก็พักตัว แล้วถ้ามันเป็น all time high ก็จะได้ไปถึงประมาณแถวๆตรง 23 บาทนะครับ ชุดนี้ ผลตอบแทนของปันผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ50 ตังค์เท่านั้นเองเมื่อเปรียบเทียบกับราคาที่แนวรับประมาณแถว19.70 บาท นะครับ stop loss ให้ไว้แล้วกันนะครับ19.20 บาทออกนะครับ เสียนิดหน่อยนะครับเพราะว่าถือไว้ แต่ว่าถ้าหลุดตรงนี้มาก็อ่อนแอนะครับก็ไม่อยากให้อยู่นะครับ ถ้าอยู่ได้ก็แถวๆ 11% หรือ 16% นะฮะแล้วก็ขึ้นไปดูกันนะครับว่าแรงก็จะไปได้ถึงไหนนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่มาจากด้านล่าง แล้วตัวนี้เนี่ยในเชิงของเป็น wave ขาลงเนี่ยเขาก็ทำ wave เขาเรียกว่ายก5นะฮะยก5ของขาลงทำสวยเรียบร้อยแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ เมื่อประมาณเดือน10ปีที่แล้วนี่ใช้เวลาประมาณ1ปี ช่วงนี้มาพร้อมกับข่าวดีที่TTW ได้ต่อสัญญากับประปาปทุมนะครับ มีต่อไปได้อีก10ปีเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่ หุ้นตัวนี้จะ turnaround กลับไปที่ แถวๆตรง11-12 บาทได้นะครับผมก็เลยตั้งเป้าว่าเนื่องจากตัวนี้เขาให้ปันผลดีต่อเนื่องนะครับ60ตังค์ต่อปีนะครับ ถ้าซื้อที่9บาทก็ 6.7% อันนี้ก็น่าสนใจนะครับซื้อไว้ไม่ต้อง stop loss นะครับตรงนี้นะครับ แล้ว ถ้าไประยะใกล้นะฮะระยะใกล้ก็แถวประมาณแถวตรง10บาทเนี่ยนะครับขึ้นไป เป็นระยะดักแด้นะครับขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดู time frame มันนะเท่ากับเราอ่านช้างทั้งตัวเนี่ยนะครับช้างทั้งตัวที่ตั้งแต่เกิดขึ้นมานะครับจนกระทั่งถึงไป high อยู่ที่ตรง14.40 บาทนะครับขณะนี้งวงของเขาปลายงวงของเขาเนี่ยนะอยู่แถวๆประมาณครึ่งทางของทางขึ้นนะครับอยู่ประมาณแถวๆ9บาทเพราะฉะนั้นแนวรับแถวๆ9บาทก็เป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะสมเหตุสมผลนะครับที่จะไปต่อได้ระหว่างแค่ช่องเดียวช่วงเดียวเท่านั้นเองนะของการขึ้นอยู่บริเวณนี้แต่แถวประมาณแถวๆตรง12บาทถ้า12บาทนี้ผลตอบแทนถึง 33% รวมกับทั้งปันผลปีละ 6% ไอ้ 6.7% เนี่ยผมว่า ตัวนี้ ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับ ก็ฝากเอาไว้นี้ให้ ในดวงใจสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับ ด้วยนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาส่องหุ้นกันหน่อยสิฮะว่าที่ได้ไปถึงไหนกันแล้วบ้างนะครับ ฮาน่านะครับเคยอยากได้ตรง คือกะจะเป็นกะว่าเขาจะเป็น all time high แล้วจะเป็น ผีเสื้อไปเลยนะครับแต่ว่า ให้ว่าถ้าเบรก62ก็น่าสนใจนะครับ62ขึ้นไปก็น่าสนใจมันจะไปได้ประมาณ68ถึง71เลยนะครับ แต่สิ่งที่เขาทำเขาก็ไปนะครับแต่สุดท้ายเขาก็ยกนะกลับมาพร้อมกับมีข่าวการเพิ่มทุน ก็หวังว่า ข่าวที่ออกมาแล้วก็พบกับการเปลี่ยนทางเพื่อมาพักตัวสร้างฐานอยากได้แถวๆตรง 55-51 บาทย่านนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะสู้ต่อได้นะครับเพราะว่าโครงสร้างของ wave เนี่ยถ้ามาลงมาถึงประมาณแถวๆ 55-51 เนี่ยตรงนี้มันจะครบ loop ของมันนะครับว่านี่ทำชุด wave ครบนะครับเพื่อจะสร้างเป็นชุดถัดไปเราอาจจะได้ wave ชุดใหม่เป็นดักแด้หรือจะเป็น หนอนหรือจะเป็นผีเสื้ออะไรก็ได้นะครับโบยบินได้เลยนะครับ ก็รอฮะอันนี้ยังรออยู่นะครับ ไทยคม เมื่อสัปดาห์แล้วอยากได้13บาทและไปขายตรง14บาทก็ ไปมาแล้วนะครับตอนนี้กลับมาที่13บาทใหม่อีกทีหนึ่งนี่ก็ ยังขอตัวเลขเดิมนะครับถ้าตรง13บาทไม่หลุดนะครับ ตรงนี้ถ้าหลุด12บาท60มาก็ออกนะครับเพราะว่าปันผลประมาณสัก 3.8% ถ้าใครสนใจ 3.8% ก็ถือได้นะครับตรงแถวๆตรง13บาทนะครับใครอยากเล่นแบบผีเสื้อก็เล่นได้ไปได้ถึงประมาณแถวๆ16บาทได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับยังให้13บาทเป็นแนวรับอยู่นะครับ NSL ดูเหมือนทรงอ่อนแอสัปดาห์นี้เหมือนจะหลุด22บาทลงมาก็ขอจบเกมNSL ไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะรอให้สัญญาณมันเป็นสัญญาณที่มีสัญญาณแรงก่อนนะฮะแล้วค่อยกลับไปเข้าเล่นใหม่อีกทีนึงตอนนี้เปอร์เซ็นต์อ่อนตัวนะครับ RSI บอกว่าอ่อนตัว ผมขอโฆษณา1นาทีเป็น template นะครับที่มีทั้ง2แพลตฟอร์มทั้ง TradingView แล้วก็ทั้งe-finance นะครับใช้ในการติดตามหุ้นนะครับสนใจสแกนเข้ามาใน Open Chat ได้นะครับที่ตรงนี้นะหรือ LINE ส่วนตัวมาคุยกัน เพื่อคุยกันนะฮะ คำคมสัปดาห์นี้ เสนอคำว่าการเทรดต้องมี 3M ครับต้องมี 3M M ที่1เรียกว่า mindset นะครับ mindset คือตัวสติตัวรู้ คือตัวแม่ทัพเลยนะครับความสำคัญตรงนี้ให้ถึง 50% เลยนะครับ แม่ทัพต้องมั่นใจต้องแน่นต้องมั่นคงนะครับ อ่อนไหวไม่ได้นะครับโลภไม่ได้กลัวไม่ได้นะครับ M ที่2ก็คือ Money Management ครับ MM อันนี้หมายถึงกองทัพรบนะครับ จัดสรรกองทัพเป็นจัดสรรกองทัพดี โอกาสชนะครับ ส่วนตัวที่3คือ Method Method จะเป็นเรื่องของอาวุธแล้วก็กลยุทธ์การศึกนะครับเพราะฉะนั้น เข้าใจนะทั้ง3หัวข้อถึง 3M ตรงนี้เอาให้ประกบกันแล้วให้มั่นคงนะครับ เป็นกำลังสำคัญในการเทรดครับเป็นหัวใจในการเทรดครับฝากไว้คิดครับ ติดตามกันครั้งหน้าก็จะเป็นครั้งที่9นะครับ ผมจะพูดถึงโอกาสกำไร ความสูงการวัดโอกาสกำไรนะครับใน เว็บ1เว็บ3เว็บ5เขาวัดกันที่ลำดับไหนอย่างไรนะครับ สำหรับวันนี้ <laughs> ผมจบตรงนี้ก่อนนะครับแล้วกันนะครับขอบคุณครับพี่เปี๊ยกครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ป๊อกครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะครับครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ